Seafood from norway นะคะเซ mm hmm. เป็นปีที่สองค่ะก็ uh, ถือว่าดีใจมากๆได้เป็นเหมือนทูตระหว่างประเทศไทยกับนอร์เวย์ผ่านอาหารค่ะก็ในในแคมเปญครั้งนี้นะคะจะเป็นการลงพื้นที่ที่เมืองไทยะคะ่ะก็คือมีทั้งหมด4ภูมิภาคค่ะมีทั้งกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็ขอนแกนนะะ่นค่ะที่พวกเรานะคะ Seafood from norway จะลงไปแล้วก็ uh, แนะนำหรือว่า เป็นการผสมผสานของอาหารไทยกับอาหารซีฟู้ดจากนอร์เวย์นะคะซึ่งในครั้งนี้ก็จะเน้นไปที่แซลมอนนะคะฟิวร์ทรัลและก็นอร์เวย์จินซาบะค่ะซึ่งซีฟู้ดจากนอร์เวย์เป็นคุณภาพแบบอันดับท็อปของโลกอยู่แล้วค่ะมาจากแบบน้ําเย็นที่ใสสะอาดของนอร์เวย์ค่ะเพราะฉะนั้นคุณภาพเขาดีม,มากๆอร่อยม,มากๆอยู่แล้วค่ะแต่ย่าเชื่อว่าทุกอย่างจะยิ่งแบบลงตัวแล้วอร่อยเข้าไปใหญ่เมื่อได้ผสมผสานกับอาหารไทยค่ะก็ในครั้งนี้จะเป็นการทําอาหารพื้น พื้นที่พื้นเมืองค่ะของแต่ละจังหวัดมาผสมผสานด้วยซีฟู้ดจากนอร์เวย์ค่ะได้ได้ลองไปแล้วคด,ด้ลองไปแล้วค่ะกับเชฟจิ๊บค่ะก็จริงๆสำหรับย่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนมีความบบอยากจะดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นอยากจะทานแบบ,แบ,บของที่มีคุณภาพซึ่งการ เอาแซลมอนหรือว่าปลาที่เขาแบบคุณภาพดีมากๆมามาอยู่ในอาหารแทนอย่างอื่นค่ะก็จะดีสำหรับสุขภาพด้วยการันตีโดยย่าค่ะซึ่งที่บ้านส่วนมากก็ทานปลากันเยอะค่ะซึ่งแซลมอนมันมันดีสำหรับสุขภาพดีสำหรับแบบทุกอย่างเลยก็อยากให้ทุกคนได้ทานกันเยอะๆนะคะถ้าทานแซลมอนทรัลสาบะอะไรนี้ขอแนะนำเลยค่ะซีฟู้ด from ร์เวย์ค่ะ โอ้มันเป็นมันเป็นยังไงก่อนไม่รู้อะงงตัวเองมากเลยค่ะจริงๆเพื่อนที่สนิทในในในชีวิตของยาค่ะมีแค่แบบสองคนค่ะที่มีลูกไปแล้วแต่ว่าเขามีลูกช่วงโควิดก็เลยเราไม่ได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบจ๋าก็คลอดลูกแต่เราอยู่ที่นี่แล้วเ,เป็นลูกของเพื่อนคนแรกที่ได้อุ้มตอนที่เขายังแบบแบเบาะใช่ก็เลยแบบโอ้ oh my god แบบรู้สึกว่าแบบ เนี่ยคอนเน็กยังไงก็ไม่รู้ก็เลย้องไห้มมมี้่สสสสััััผผแรกค่ะก็รู้สึกว่าโอ้ไทนี่ฮิวแมนแบบแบบมนุษย์ตัวเล็กๆก็เลยรู้สึกว่าเงี้ยไม่รู้หนูว่าเพราะว่าทุกคนบิวด้วยแหละอยู่ข้างๆแต่ไม่บอกก็ฮือๆใส่แต่ว่ารู้สึกแบบอย่างที่บอกค่ะคือยังไม่ได้ยังไม่เคยได้อุ้มลูกของเพื่อน ตอนที่เขายังแบ,บบแบบปอร์เบบี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่แบบาทุกคนก็แบบอ้อก็เลยไปกันใหญ่เลยค่ะความรู้สึกแรกของเราตอนนั้นมันเป็นยังไงที่อย่างไม่รู้อะคือเอาจริงๆนะคะเหมือนแบบเราคนในบ้านหรือว่าะครอบครัวค่ะ เขายังไม่ได้แบบพี่สาวก็ยังไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็นเบบีคนแรกที่เราได้อุ้มที่มาจากแบบกลุ่มที่อยู่ในชีวิตเราที่ที่เป็นคนที่สำคัญสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่ค่ะ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะก็อ,อ,อ,อยากให้เป็นแบบนั้นค่ะเราเราราไปลองเลี้ยงนี่อย่างอ๋อไม่ค่ะใช่แบบแบบชั่วคราวได้แต่ว่าถ้าให้เลี้ยงทั้งวันอ่ะไม่เอาทุคนมาถามเยอะไหมเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นโมเมตนต์อะไรไม่ค่ะเอาจริงๆแบบแบบถ้ารู้จักญาติดีๆค่ะก็เป็นคนที่ชอบร้องไห้กับทุกอย่างอยู่แล้วค่ะก็หัวล็อกก็ร้องไห้อะไรอย่างงี้ เาวินาทีนดะใช่ค่ะแล้วอนาคตมีความแบบว่า,า <t> มองไว้ไหมว่าลูกแย่จะต้องเป็นบีบีที่น่ารักมากเออไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วนั่น,น,นก็คือแบบแบบเป้าหมายของชีวิตก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วแแบบพีี่่่่่่นเตออชชืววาา็ Thank you ก็จริงๆก็เป็นท็อปิกที่คุยกันมาเรื่อยๆเลยค่ะว่าแบบถ้าถ้าคนที่แบบอายุเหมือนพวกเราที่กำลังตั้งใจว่าจะสร้างครอบครัวกันนะคะวิธีที่ดีที่สุดในการเลี้ยงลูกในแบบยุคนี้จะต้องแบบมี mindset อะไรกันบ้างเป็นท็อปิกที่คุยกันบ่อยมากๆเลยค่ะคือช่วงนี แบบวูดแบบสักพักหนึ่งแล้วค่ะว่าแบบเราต้องศึกษาอะไรบ้างเราต้องแบบสร้างความมั่นคงในตัวเองเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ต่อไปยังไงคือคุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะเย always always deep talk ค่ะถ้าคุยเรื่องแบบถ้าเราจะมีครอบครัวกันรู้สึกว่าการเติบโตของแบบมนุษย์มันสำคัญคะก็เลยแบบเป็นท็อปิกที่ไม่เคยคุยกันเล่น ก็ใช่ค่ะก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันไม่มันไม่ใช่ท็อปิกที่แบบแหมเราเป็นงขากงนดีอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากคุยแบบนั้นค่ะแล้วส่วนตัวค่ะออย่างหนึ่งมันสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบบแบบเป้าหมายสุดท้ายอยู่แล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้แพลนอะไรกันเลยค่ะเอาเอางานแต่งงานให้ได้ก่อน ใช่ค่ะอย่ากแล้วแล้วแต่แต่คุณก็น่าจะแบบเป็นพวกเป็นแม่ที่มั่นคงแน่นอนสำหรับสำหรับลูกคนนี้ต้องแบบ That's the plan ค่ะ That's the plan ค่ะเพราะวางแผนตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนาะคือแน่นอนน้องออกมาคือ5ปีหวังว่าค่ะกัก็คุยกันตลอดว่าแบบแบบใครจะเป็นคนแบบดูจากทรงแล้วใครจะดุกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี <mm <the ่ยพอบน่าจ๋าค่ะใช่ไหมล่ะเนี่ยเออเขาบอกแล้วเขาพี่เดชเขาบอกน้าเดชเขาบอกว่าเขาบอยแน่นอนลายเชื่อค่ะเชื่อโดยมีมีชอบดองผู้หญิงหรือดองผู้ชายคะหมายถึงว่าถ้าเป็นในพันต์อยากได้ทั้งสองค่ะอือหฮึใช่ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมได้่เราไม่เราไม่แข่งกับคิมเบอรี่เนาะหรือว่าขับราไปก่อน โอ้ให้ให้เขาไปก่อนก็ได้ค่ะยังไม่ได้คุยกับคิมเรื่องนี้เลยค่ะอยากรู้ว่าจริงๆหลายๆคนเดี๋ยวนี้แบบยังไม่ได้แต่งนะว่าเรามีการไปฝากไข่นี้หรือเปล่าหรือว่ามีการไปก็จริงๆแม่แน่ใจว่าว่าแบบตอนที่ถ่ายหนัง Fast and Furious ค่ะจริงๆท็อปิกของหนังเรื่องนั้นนะคะเกี่ยวกับเหมือนแบบผู้หญิงที่โต แล้วแต่ยังแบบยังไม่ได้วางแผนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตั้งแต่เล่นหนังเรื่องนั้นอ่ะก็คุยกับหมอไว้แล้วเลยว่าแบบเดี๋ยวจะไปฝากไข่ค่ะเมื่อแบบรู้สึกว่า like mentally ready แบบ physically ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะแบบไปฝากไข่ใช่ค่ะใช่ค่ะปีนี้ฝากไข่ปีนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะปลายปีค่ะเพราะตอนนี้ยังยุ่งอยู่ มันก็คุยกับเพื่อนๆว่าเขาทํายังไงกันแต่ว่าเหมือนเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบแบบไม่ได้อยากให้แบบสาวๆทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแบบน่ากลัวหรือว่าต้องแบบต้องแบบแบบแพลนอะไรเยอะแยะมันมันไม่ได้ต้องทําอะไรมากแบบแค่อาทิบดงของชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืออ ไม่เห็นภาพขนาดนั้นแต่ว่าแค่รู้ว่าแบบแบบแบบวิทยาศาสตร์ข้างหลังสิ่งนี้คือยิ่งฟาไข่เดียวยิ่งดีแค่นั้นเองค่ะโตแล้วอ่ะเราเราเราต้องเริ่มคิดเรื่องแบบซีรีสแล้วไม่ย่เไม่ค่อยค่ะค่ะก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะเร็วค่ะเร็วมากมาค่ะก็น่าจะปีหน้าได้อยู่ ตามแผนค่ะรู้สึกว่าแบบได้ทีมที่ดีมากๆเลยรู้สึกว่าโชคดีไปหมดเลยทำบุญด้วยอะไรคะับทำไมแบบกันาโนแบบแบบทุกอย่างแบบแบบลงตัวไปหมดเลยคุยนิดเดียวแลบทุกคนเก็ตหมดแล้วแบบมันไปได้เร็วมากๆเลยค่ะส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหางเรื่องทู่รับเหมาอะไรได้ครับรับมือยังไงทำไมถึงเลยตามชิคกี้พาย อ้าว no แบบโชคดีจริงๆค่ะแบบแบบแล้วเราทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบออร์แกนิกค่ะว่าไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนั้นไม่ได้ดูใช่ไหมครับย่าไม่ดูแต่แม่ดดเหมือนไม่ต้องตามด้วยซ้ำค่ะเลยทุกอย่างมันแบบแบบสมูทนี่ทำบุญดีทำบุญเยอะๆยใึ่งเดยอดี๋ยวไหเดวเดี๋ยวด็เดิบเป็นไงบ้างค่ะก็ก็จริงๆก็ ขอบคุณแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเขาแบบอย่า้แน่นอนอยู่แล้วค่ะก็เขาเขาก็แบบแบบจริงๆละครเวทีมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขามากๆก็รู้สึกว่าทุกวันนี้พี่แบก็ตั้งใจแบบแบบโอ้โหแบบศึกษาฟังพอดแคสต์ทุกเช้าเลยค่ะว่าแบบทำยังไงให้ร่างกายหายเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาก็พยายามให้ทุกอย่างแบบแบบ การ recovery smooth ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะอือหือตอบบ้างไหมระหว่างที่เราฟังเอ่อไม่ได้ตอบบทค่ะแต่ว่าก็ก็ก็ฟังเขาแบบวอร์มเสียงมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ยังพยายามอยู่เรื่อยๆค่ะความคั้งตัวเขาเหมือนกากับเรื่องเนี้ยโคตรแรงมากยิ่งพอได้เวกก็ว่ายากก็เป็นอะไรไปค่ะหนูถือว่าหนูเป็นพยาบาลที่ดีมากๆค่ะ เคลมยังไงบ้างก็คือพี่แม่อุบัติเหตุมือขวาค่ะก็ทำอะไรได้ยากพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดขวดทุกอย่างให้อะไรเปิดก็เป็นมือขวาก็เป็นมือขวาให้เขาอยู่ค่ะย่าแต่ว่าโชคดีมากๆพี่แบมเหมือนแบบแอตเลติกไวส์อะค่ะเขาแบบเขาพร้อมพอสมควรก็เลยมือซ้ายแข็งแรงค่ะก็แบบใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติหรือเปล่า ถ้าเป็นหนูหนูคงลำบากกว่าใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แบบเก่งทั้งสองมือในทุกอย่างเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาไม่อ้อนค่ะรอบนี้เพราะว่าเหมือนแบบเขาแบบเขา take responsibility สุดๆว่าแบบโอเคฉันต้องแบบใช่ใช่ค่ะไม่ไม่มีแบบไม่มีเลยค่ะกัเเราป็นหง ไม่หรอกค่ะหนูว่ารู้สึกว่าแบบแบบด้วยจิตใจเขาว่าเขาอยากจะแบบเขาอยากหายแล้วเลยเขาแบบอันโอเคอันโอเคแบบทุกอย่างจะดีอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นไม่มีคนสัมภาษณ์เลยไม่มีคนที่ตกลงตะกร้าเป็นสัวข้าแล้วว่าจำได้ค่ะแต่ว่าแม่มาเลยป้าสมรวยเป็นคนซักผ้าให้เราค่ะป้าสมรวยเลยใช่ค่ะ